สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 17 ในบทที่ 5 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งก็กำลังประลองยุทธกับศึกชุมนุมวรยุทธนะครับ แล้วก็เอ่ยถึงกฎอสูรอะไรบางอย่าง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 5 ทรงพลัง กฎอสูรเหรอ ที่นั่งของตระกูลกู่เงียบไปจากคำพูดที่ดังขึ้น สายตาตกตะลึงมองชายหนุ่มที่พึมพำประโยคนี้ออกมาด้วยรอยยิ้ม เจ้าต้องการท้าประลองโดยใช้กฎอสูรงั้นเหรอ กูโซ่เป็นผู้มากประสบการณ์ ดังนั้นจึงได้สติเป็นคนแรก กระนั้นใบหน้าก็มีริ้วรอยยังฉายแววประหลาดใจ เห็นชัดว่าคำพูดของลินต้งส่งผลกระทบต่อเขามากลินต้งพยักหน้าช้าๆ ก่อนศึกชุมนุมวรยุทธ์จะเริ่มขึ้น เขาได้เคยได้ยินเกี่ยวกับกฎต่างๆ จากกู้เหมิงฉีมาบ้าง พูดโดยทั่วไปแล้ว ผู้ชนะจะถูกกำหนดจากครั้งที่ดีที่สุดจาก3คน แต่นอกจากรูปแบบการประลองทั่วไป ก็ยังมีกฎข้อหนึ่งที่โดดเด่น กฎข้อนี้เรียกว่ากฎอสูร ชื่อฟังค่อนข้างน่ากลัว แต่ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ พูดให้ง่ายก็คือส่งผู้เข้าแข่งขัน1คนประลองกับจอมยุทธ3คนใน1รอบหากชนะก็จะพลิกสถานการณ์เสียเปรียบแต่เดิมได้ แต่ว่ากฎนี้จะดูง่ายแต่เป็นเรื่องยากที่จะบรรลุผลตามวิธีนี้ โดยทั่วไปจอมยุทธที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมศึกชุมนุมวรยุทธ์5ตระกูลก็เป็นยอดฝีมือรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟง แม้ว่าจะมีความแตกต่างของความสามารถกันค่อนข้างน้อย ดังนั้นจึงเป็นงานที่โหดที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้ง3ได้ ถ้าหลินต้งต้องการใช้กฎอสูรเขาต้องต่อสู้กับเว่ยเจิน เฉินลั่ว และเว่ยหลี่ด้วยตัวคนเดียวในบรรดาของพวกเขาเว่ยเจินกับเฉินลั่วก็กำลังขุมพลังขั้นเสวียนขั้นเซิ่งเสวียนขั้นกลางแล้ว ส่วนเว่ยหลี่มีพลังอ่อนแอที่สุดก็ขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นระยะปลายสุด หากทั้ง3รวมพลังกันก็เทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังขั้นปลาย แม้แต่ในจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงบางทีอาจจะมีน้อยกว่า5คนที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้ความจริงข้อนี้ทำให้กูโซ่และคนอื่นตกตะลึงไป เมื่อได้ยินว่าลินต้งจะท้าประลองด้วยกฎอสูร ในศึกชุมนุมวรยุทธ์หลายครั้งก็มีคนใช้กฎอสูรอยู่บ้าง แต่คนที่ประสบความสำเร็จมีน้อยยิ่งกว่าน้อย ราวกับหนวดเต่าเขากระต่าย คนล่าสุดที่ประสบผลสำเร็จก็คือเซินถูเจีย จากเหตุการณ์นี้นี่เองที่ทำให้เขาได้ฉายาว่าอสูรเหล็ก เซินถูเจียคือใคร เขาก็คืออัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดที่ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลเซินถูในรอบ100 ปี พรสวรรค์เทียบได้กับจอมยุทธรุ่นใหม่ลำดับต้นของสองทะเลเทียนฟง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชื่อของเขาเสมือนหินหนักถ่วงใจของเราอัจฉริยะชนจาก4ตระกูลใหญ่ ภายใต้ชื่อเสียงของอสูรเหล็ก พวกเขาคือตัวประกอบที่ส่งเสริมความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาโดยไม่ต้องสงสัย แต่ตอนนี้หลินต้งกำลังหวังในทำในสิ่งที่อสูรเหล็กเคยทำสำเร็จมาแล้ว เขาเชื่อจริงๆหรือว่าขุมพลังของตนเองจะสามารถต่อกรกับจอมยุทธระดับนี้ได้ ดวงตาของกูโซ่และคนตระกูลกูกระพริบอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่มีอะไรจะพูดเมื่อได้เห็นฝีมือหลินต้งที่ปะทะกับซูเหยียน ไม่มีข้อกังขาใดๆต่อหลินต้งอีกแล้ว แต่ว่ารอบที่หลินต้งจะเลือกเจอก็คือสิ่งที่ตระกูลกูยังไม่เคยท้าชนมาก่อน ข้าบอกก่อนหน้าแล้วว่าต้องการสิทธิ์ในการเข้าหอคอยสิงครีหลินต้งมองฝูงชนที่เงียบกริบ เขาอมยิ้มและเอ่ยขึ้น ในเมื่อเราเผชิญความสูญเสียอยู่ แล้วทำไมไม่ให้ข้าลองสักตั้งล่ะ ตบสายตาของหลินต้ง กูโซ่อ้ำอึ้งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบ อันตรายมากนะ ความประมาทน้อยนิดก็จะทำให้เจ้าถึงแก่ความตายได้ ข้าเคยเสี่ยงชีวิตในสถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่านี้มาแล้ว เรื่องตรงหน้าข้าไม่ถึงกับบีบให้ตัวเองต้องถอยหนีหรอก หลินต้งมองกูโซ่ รอยยิ้มบนใบหน้าอ่อนเยาว์ดูเฉียบคมแรงกดและสร้างแรงกดดัน ราวกับดาบถูกชักออกจากฝัก สาดไอเย็นจะเยือกออกมา ตอนที่อยู่เมืองยี่มัว ขนาดประมุขทั้งสามของสำนักหยวนเหมินออกโรงเอง พวกเขายังฆ่าเขาไม่ได้ มีหนำซ้ำทั้งสามยังเป็นจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนที่สามารถแยกสวรรค์และสั่นสะเทือนโลกได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน แต่คนระดับนั้นก็ฆ่าหลินต้งไม่ได้ แล้วพวกเว่ยเจินจะเทียบอะไรได้ความบ้าระห่ำฉับพลันของหลินต้งคมรัศมีพลังของสมาชิกตระกูลกู่ไปชั่วครู่ ดวงตางดงามของกู่เมืองฉีจ้องมองชายหนุ่มที่ยืนเด่นเป็นสง่าเสมือนต้นสน ดวงตาเขาฉายแววความมั่นใจในตัวเองจนเหมือนจะทำลายไม่ได้ นี่เองทำให้นางเผยปากสีแดงฉานออกมา ขณะที่ประกายแวววาวว้าผ่านดวงตาดอกท้อไป ผู้กล้ามักมีเสน่ห์อยู่ภายใน แม้รูปลักษณ์ภายนอกของหลินต้งจะไม่โดดเด่นเท่ากู่หยุนเทียน แต่กู่หยุนเทียนก็ต้องอับแสงลงเมื่อยืนเทียบรัศมีข้างๆเขา ผู้โสกูโซ่ ศึกนี้รุกคาดแล้ว หากไม่เดินหมากตามแววทางซะบ้าง พวกเราถูกกลุ่มของเรานั้นโดนกำจัดแน่ ถ้างั้นทำไมไม่ให้โอกาสหลินต้งล่ะ สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่ถึงขีดสุดแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ กูเมิงฉีเอ่ยด้วยเสียงนุ่มนวล กูโซ่มองหลินต้งในแววตาซับซ้อน ชายหนุ่มผู้นี้มีพลังแก่กล้า กล้าหาญและหนักแน่น หากเขาเข้ามาเป็นคนตระกูลกูก็คงไม่ด้อยกว่าชายหนุ่มคนนั้นของตระกูลเซินถูหรอก ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องดีที่ข้าจะปฏิเสธ แต่ถ้าเจ้าไม่ไหวจริงๆก็ยอมแพ้ซะ นี่จะผ่อนหนักให้เป็นเบา เจ้าเด็กตระกูลเว่ยไม่ออมมือกับเจ้าเวลาโจมตีหรอก กูโซ่ตอบพลางถอนใจ ขอบคุณมากขอรับ หลินต้งยิ้ม ยกมือคำนับต่อกูโซ่ ก่อนจะหันกลับแล้วพุ่งตัวลงไปลานประลองเบื้องล่าง ความตรงไปตรงมาและไม่มีลับลมคมในของเขาทำให้ผู้คนถอนหายใจด้วยความชื่นชม เจ้าหนุ่มนี่มหัศจรรย์จริงๆกูโซ่ถอนสายตามองแผ่นหลังของหลินต้งและเอ่ยด้วยน้ำเสียงเสียดาย ข้าเทียบเขาไม่ติดเลยกูยุนเทียนเอ่ยพลางพยักหน้าช้าๆกระทั่งคนทะนงตรงอย่างเขายังไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับว่าเปรียบเทียบกับหลินต้งไม่ได้ จะยิ่งใหญ่แค่ไหนกันนะถ้าเจ้าหนุ่มนั่นเป็นสมาชิกตระกูลกูของเรากูโซ่ห่อปากก่อนจะมองกูเมิ่งฉียามนี้ดวงตางดงามของนางกำลังจับจ้องแผ่นหลังของหลินต้งเขายิ้มประหลาดและพูดไปว่า เป็นอะไรไปคุณหนูใหญ่ตระกูลเราที่หัวสูงเช่นเจ้าในที่สุดก็มีใจให้ใครเป็นแล้วงั้นเหรอพอได้ยินดวงหน้างดงามของกูเมิ่งฉีก็แดงระเรื่องแต่นางกลับไม่แสดงท่าทีเขินอายแบบประหลาดใดๆนางกลับจือปากพยักหน้าอย่างนุ่มนวลการกระทำนี้ทำให้สมาชิกตระกูลกูรอบด้านรู้ซึ้งในตัวนางอึ้งไปในทันที กึ่งเท้าของหลินต้งแตะลงบนรามประลองกว้างก่อนจะเบนสายตาไปทางเว่ยตรงนั้นเว่ยจนกับเฉินลั่วกำลังยืนกอดอกจ้องมองเขาอย่างเหยียดหยันราวกับกำลังมองหมาจนตรอกที่ดื้อด้านต่อสู้ ยังไม่ถอดใจเหรอเว่ยเจินมองหลินต้งและเอ่ยเยาะแต่หลินต้งเหมือนกำลังกระทำดังกล่าวขณะที่ดวงตาสงบนิ่งยังคงจ้องมองต่อไปท่าทางนี้ทำให้เว่ยเจินที่ย่นถึงกับย่นหน้าผากเขาเหลือบมองเว่ยหลี่ซึ่งอีกฝ่ายก็พุ่งตัวลงไปบนลานประลองทันที ข้ารู้ว่าเจ้าหน้าเกรงขามและไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันในยกนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าชนะเว่ยหลี่เอ่ยหัวเราะเสียงประหลาดเขาเลือกที่จะยอมรับเช่นเดียวกับที่รู้ว่าเฉินลั่วปราบกูเยี่ยนลงได้เมื่อไหร่ตระกูลเว่ยก็เป็นผู้ชนะโดยสมบูรณ์แบบเมื่อพูดจบเว่ยหลี่ก็หันหลังเตรียมจะไปแต่ขณะที่จะทำเช่นนั้นเสียงสงบนิ่งของหลินต้งก็ดังขึ้นช้าๆ สองคนนั้นน่ะลงมาด้วยสิ หืมเว่ยหลี่หยุดฝีเท้าหันควับกลับมาจ้องมองหลินต้งอย่างว่างเปล่าเสียงทั่วทั้งภูเขาเงียบลงอย่างน่าประหลาดจากนั้นสายตาทุกคู่ก็กวาดมองก่อนจะหยุดอยู่ที่ร่างชายหนุ่มสูงโปร่งรอยยิ้มบนใบหน้าของชายสองคนที่กำลังยืนกอดอกอยู่ก็แข็งค้างแววมืดครึ้มฉายในดวงตาพวกเขา แกว่าอะไรนะเว่ยเจินถามด้วยรอยยิ้มเย็น ข้าบอกว่าข้าต้องการให้พวกเจ้าลงมาด้วยลินต้งเงยหน้าขึ้นจ้องเว่ยเจินความดุดันและแข็งกร้าวว้าผ่านใบหน้าไป เฮ้เสียงฮือฮาดังเป็นละลอกบทสนทนากระซิบกระซาบนับไม่ถ้วนดังขึ้นในทันทีกฎอสูรเขาต้องการท้าประลองด้วยกฎอสูรเสียงตะโกนอันแน่นที่ความตกตะลึงดังขึ้นก่อนที่เสียงอึกทึกที่ราวกับการกระจายไปทั่วท้องฟ้าก็เร่งระดับขึ้นผู้คนที่ยืนอยู่ทั่วทั้งภูเขาและที่ราบลุกพรวดในทันทีก่อนจะส่งสายตาลุกโชนตรงมาเอ้ยไอ้บ้านี่ไม่ใช่เล่นๆเลยฮะเขากล้าขอใช้กฎอสูรงั้นเหรอ <laughs> งานนี้ไม่ชนะก็ตายละ หลายปีมานี้กฎอสูรสำฤทธิ์ผลจากเซินถูเจียแห่งตระกูลเซินถูเท่านั้นนี่ข้าอยากรู้จริงๆว่าไอ้บ้านี่จะทำได้ไหมเนี่ยเสียงได้ยินฮือฮาปกคลุมไปทั่วดวงตาของเว่ยเจินกับเฉินลั่วก็มืดครึ้มรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมผุดขึ้นที่มุมปากของพวกเขา ในเมื่อแกอยากตายข้าจัดให้ร่างทั้งคู่ทะยานลงมาพร้อมกันดูราวกับเคียวยมทูตคมกริบสองเล่มรังสีสังหารแผ่ปกคลุมทั่วร่างฝ่าเท้ากระแทกลงบนลานประลองเสียงดังสนั่นยามนี้บรรยากาศระเบิดขึ้นแล้ว บนยอดภูเขายักษ์พืชพันธุ์ขึ้นเฉียวชอุ่มและพุ่มเป็นพุ่มหนาถนนโรยกวดสายเล็กตัดผ่านผืนป่าเชื่อมต่อกับจัตุรัสสีเขียวที่ปลายของจัตุรัสเป็นหอคอยหินปูนที่สูงเกือบ200ศอกและมี9ชั้นบนพื้นผิวของหอคอยปรากฏลวดลายประหลาดเห็นได้เลือนลางลวดลายเหล่านี้เหมือนจะเกิดจากธรรมชาติบรรยากาศที่ไร้ขอบเขตและเรียบง่ายแผ่ออกมาอย่างเงียบเชียบทำให้พื้นที่โดยรอบให้ความรู้สึกมั่นคงและปกคลุมด้วยวัชพืชร่างคนคนหนึ่งกำลังนั่งเงียบๆตรงหน้าหอคอยหินปูนราวกับไต้ซือเขาสวมชุดสีเทาศีรษะโล้นเตียนจนดูเป็นมันเงาภายใต้แสงอาทิตย์ศีรษะเขาก็สะท้อนเป็นประกายขณะที่ใบหน้าของเขาอ่อนโยนและหล่อเหลามาก ไม่มีคลื่นพลังงานใดแผ่ออกมาจากรอบร่างเขาเลยเมื่อดูไกลๆแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาแต่มีเพียงคนที่มีความสามารถเฉียบคมเท่านั้นถึงจะรู้สึกได้ว่ามีคลื่นหยวนที่ไหลเวียนอย่างเกรี้ยวกราดซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งสงบนี้นอกจากนี้เฉพาะคนที่คุ้นเคยกับความสามารถของเขาเท่านั้นจึงจะรับรู้ถึงความเกรี้ยวกราดของอสูรเหล็กที่ซ่อนอยู่ใต้ใบหน้าอ่อนโยนและหล่อเหลานี้ โอ้ บรรยากาศสงบเงียบดำเนินต่อไปช่วงหนึ่งก่อนที่ดวงตาปิดสนิทของชายหนุ่มจะลืมโพลงพริบตาคลื่นหยวนไร้ขอบเขตปะทุออกจากร่างแต่ก็ถูกบีบอัดกัดเข้าร่างเขาเพียงแค่สะบัดแขนเสื้อความประหลาดใจฉายผ่านใบหน้าเมื่อเขามองไปยังเชิงเขาเสียงอึกทึกครึกโครมตรงนั้นเหมือนจะรุ่มร้อนขึ้นทันควันส่งผลให้บรรยากาศมีร่องรอยแห่งความรุนแรงมากขึ้น ฟิวขณะที่ความประหลาดใจยังไม่จางหายไปจากดวงตาเสียงลมก็ดังขึ้นจากระยะไกลร่างร่างหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนจะร่อนลงบนจัตุรัส คนที่เพิ่งมาถึงเป็นสมาชิกของตระกูลเซินถูความนอบน้อมอัดแน่นในดวงตายามมองชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าหอคอยก่อนจะเอ่ยอย่างเคารพ พี่ใหญ่เซินถูเจียผู้อาวุโสให้ข้ามาแจ้งท่านว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันในศึกชุมนุมวรยุทธ์ในครั้งนี้ มีเพียงชายคนเดียวที่ได้รับการแสดงเคารพอย่างจริงใจของจอมยุทธตระกูลเซินถูที่มีอายุใกล้เคียงกันชัดเจนว่าชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงหน้าหอคอยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีเกียรติอย่างล้นหลามในทะเลเทียนฟงยิ่งกว่านั้นเขายังอยู่ในลำดับที่3ของจอมยุทธยุคใหม่อีกด้วยเขาคืออสูรเหล็กแห่งตระกูลเซินถูเซินถูเจีย ทุกคน คงยากจะเชื่อว่าชายที่มีฉายาบีบหัวใจและวิญญาณของคนทั่วไปที่สั่นไหวได้กลับเป็นชายหนุ่มดูอ่อนโยนและหล่อเหลาเหลือเกิน ฮะ แล้วตระกูลไหนชนะล่ะ พอได้ยินท่าทางของเขาก็ไม่เปลี่ยนไปมากนักเขาเอ่ยถามอย่างสบายๆดูจากสถานการณ์ตระกูลเว่ยน่าจะชนะแปลว่าตระกูลกู่เชิญกำลังเสริมที่มีพลังแก่กล้ามาคนหนึ่งตอนนี้เขากำลังท้าประลองด้วยกฎอสูรหากประสบความสำเร็จตระกูลกูก็จะพลิกสถานการณ์เสียเปรียบมาได้และได้รับสิทธิ์ที่จะท้าประลองกับท่านขอรับคนมารายงานกล่าวตอบด้วยความเคารพ มีคนท้าด้วยกฎอสูรงั้นเหรอใบหน้าสงบนิ่งของเซินถูเจียเปลี่ยนไปฉับพลันเมื่อมองคนที่รายงานสถานการณ์ด้วยแววตาประหลาดใจ ฮะ น่าสนใจจริงๆเซินถูเจียยิ้มบางสีหน้าไม่ได้เคร่งเครียดมากนักขุมพลังของเขาในตอนนี้อย่าว่าแต่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงเลยแม้แต่เขาจะต้องเจอจอมยุทธตัวเก่าๆเขาก็จะเผชิญหน้าโดยไม่ต้องหวาดกลัวสำหรับการประลองระหว่างจอมยุทธสี่ตระกูลไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลยสักนิด ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่ในทะเลเทียนฟงมีเพียงสองคนเท่านั้นที่เขายอมรับ กลับไปแจ้งผู้อาวุโสว่าข้าปกป้องหอคอยสิงครีไอหงหวางที่นี่ส่งผลดีต่อวิชาร่างอสูรของข้ามากหากข้าสามารถเข้าไปในหอคอยได้อีกครั้งข้าจะไม่กลัวสองคนนั้นเลยเมื่อต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งเซินถูเจียเอ่ยด้วยเสียงนุ่มขอรับผู้มารายงานมาจากตระกูลเซินถูรีบตอบด้วยความเคารพก่อนจะจากไปอย่างรวดเร็วขณะที่กำลังจะก้าวไปดวงตาหลุบต่ำก็อัดแน่นด้วยความตกตะลึงและตื่นเต้นเขารู้แล้วว่าจอมยุทธสองคนที่เซินถูเจียหมายถึงนั้นเป็นใครในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงคนที่เซินถูเจียต้องระวังก็มีแต่อัจฉริยะจากถ้ำทั้งสองเท่านั้นเซินถูเจียมองอีกฝ่ายถอยฉากไปก่อนจะยิ้มบางและพึมพำบ้า ท้าด้วยกฎอสูรงั้นเหรอน่าสนใจจริงๆถ้าเขามาถึงที่นี่ได้เขาก็จะมีคุณสมบัติประมือกับข้าแต่หอคอยสิงครีแห่งนี้ตระกูลข้าขอจองอีกปีหนึ่งนะ ปัง คลื่นหยวนไร้ขอบเขตผิดปกติสองสายกวาดออกบนลานประลองราวกับน้ำป่าไหลท่วมภูเขาภายในคลื่นที่ประทุมีไอสังหารเข้มข้นหมุนวนอยู่ลินโต้งมองเว่ยเจินกับเฉินลั่วที่ยืนอยู่ตรงหน้าราวกับคู่หูปีศาจรอยยิ้มฉายบนใบหน้าเขาพร้อมกับไฟแห่งการต่อสู้วูบไหวในส่วนลึกของดวงตา ตอนแรกข้าว่าจะปล่อยให้แกมีชีวิตอยู่จนศึกชุมนุมวรยุทธ์สิ้นสุดแต่ในเมื่อแกด่วนอยากตายนักเราก็สนองความต้องการให้สีหน้าของเว่ยเจินมืดขรึมสายตาจับจ้องลินต้งพร้อมกับเอ่ยเสียงเหี้ยม มุมปากของเฉินลั่วบิดลงสายตาแปรปรวนเป็นอำมหิตและเย็นชาทว่าเขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเขากำมือแน่นหอกยาวสีดำปรากฏขึ้นเสียงแสบแก้วหูก็ดังตามออกมาขณะที่ไอหยินแผ่ออกมาเป็นลูกคลื่นจากรูปลักษณ์สามารถบอกได้เลยว่านี่เป็นอาวุธล้ำฟ้าระดับสูงของขั้นเทพยุทธที่น่าสะพรึงชิ้นหนึ่งเทียบกับเว่ยเจินและเฉินลั่วแล้วเว่ยหลีดูธรรมดามากแต่รัศมีที่แผ่ออกมาของจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นต้นระยะปลายสุดก็ไม่ได้อ่อนแอนักพริบตารัศมีฟุ้งพล่านและดุดันทั้งสามสายก็ส่งเสียงกรีดร้องเล็งเป้ามาที่หลินตง ข้าอยากรู้นักว่าแกจะทนได้สักกี่น้ำจากการโจมตีรวมกันของข้าสามคนเว่ยเจินเอ่ยเยาะขณะที่เอื้อมมือกำดาบด้ามยักษ์สีดำที่เบื้องหลัง อย่าเสียเวลาพร่ำเลยออกกระบวนท่ามาได้เลยแต่ตอบสนองคำพูดเยาะเย้ยของอีกฝ่ายหลินต้งคิดแวบเดียวก่อนจะส่งคำพูดตรงประเด็นออกมาดวงตาของเว่ยเจินกับเฉินลั่วหลีลงก่อนที่จะตอบโต้ด้วยเสียงเยือกเย็น เฮ้อไอ้จองหองข้าไม่เข้าใจว่าแกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนหลินต้งยิ้มบางไอเยือกเย็นปะทุจากส่วนลึกของดวงตามือประกบเข้าหากันเริ่มว่านกระบวนท่าเสียงเย็นจะเยือกราวกับใบมีดคมกริบดังก้องไปทั่วลานประลอง ข้าบอกเลย ยกเดียวก็เกินพอ เมื่อประโยคสุดท้ายของหลินต้งดังขึ้น ฝ่ามือก็ตบลงอย่างเกรี้ยวกราด กระแทกลงบนพื้นอย่างหนักหน่วง อึดใจเสียงทุ่มลึกก็ดังขึ้นในใจ คัมภีร์ต้าวางหูตูม พื้นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังประหลาดปะทุเป็นวงโดยมีหลินต้งเป็นจุดศูนย์กลาง การปะทุพลังนี้ไม่ได้อยู่บนผิวดินแต่อยู่ใต้ดิน ฝูงชนมองพื้นดินโยกคลอนอย่างประหลาดใจยิ่งกว่านั้น พวกเขายังรู้สึกได้ถึงจังหวะคลื่นใต้พื้นดิน หลังจากนั้น ดวงตาก็แปรเปลี่ยนเป็นความตระหนกสุดขีด นั่นเพราะว่าพวกเขาเห็นพื้นดินเขียวชอุ่มใต้ฝ่าเท้าเริ่มแห้งแล้งด้วยอัตราที่น่าอัศจรรย์ใจภูเขาเขียวชอุ่มเปลี่ยนเป็นแห้งเหลืองอย่างรวดเร็ว ความแห้งแล้งเริ่มแผ่กระจายออกไป ฮึบรอบลานประลองสีหน้าของเหล่าผู้อาวุโสสี่ตระกูลที่มีพลังแก่กล้าเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันพร้อมกับลุกพรวดขึ้น พวกเขาสัมผัสได้ว่าพลังชีวิตและพลังงานในบริเวณนี้ถูกดูดหายไปจนหมดสิ้น ยิ่งกว่านั้นคลื่นหยวนพลังทุกหยาดหยดยังไปรวมตรงจุดที่หลินต้งยืนอยู่อีกด้วย เห็นชัดๆว่าพลังงานต่างๆถูกสกัดและดูดซับไว้โดยหลินต้ง เป็นวิชาที่ทรงพลังมากเวลานี้ใบหน้าชราของกูโซ่เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มและเคร่งขรึมโดยสมบูรณ์ สายตาเขาจับจ้องไปที่ร่างสูงโปร่งในลานประลองมองเขม็งและพึมพำว่า ความกดดันของวิชานี้เป็นอะไรที่แม้แต่คัมภีร์ลั่นเยี่ยของตระกูลเราก็ยังเทียบชั้นไม่ได้ ดูจากท่าแล้วภูมิหลังของหลินต้งคงไม่ธรรมดา ใบหน้าของกูเยี่ยนอัดแน่นไปด้วยความตกตะลึงและประหลาดใจเช่นกัน แม้แต่นางยังไม่เคยเห็นวิชานี้ของหลินต้งเลย เห็นได้ชัดว่าเขายังไม่เผยไพ่ตายออกมามากนัก หลินต้งต้องการใช้วิชานี้เอาชนะพวกเว่ยเจินงั้นหรือเจ้าคะ ดวงตาของกู่เมิ่งฉีเป็นประกายระยับพร้อมกับถามเสียงเบา แม้วิชานี้จะดูดซับพลังของพื้นดินโดยรอบได้ แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะพลังโจมตีรวมกันทั้งสามคนอย่างเด็ดขาด กูโซ่พึมพำ ปังปัง ทว่าขณะคำพูดของกูโซ่ดังขึ้น เสียงกัมปนาทก็กระจายภายในลานประลอง เสาแสงพลังขนาดใหญ่ 1,000 ศอกปกคลุมร่างหลินต้งและพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ปริมาณมหาศาลของพลังงานนี้ทำให้ผู้คนตกตะลึงอย่างฉุดไม่อยู่ ร่างนั้นยืนขึ้นภายในเสาแสง รอยแตกแผ่ใต้เท้าก่อนจะขยายรามออกไปสุดลูกหูลูกตา สายตานับไปท่วนจับจ้องคนภายในเสาแสง อึดใจจอมยุทธตาแหลมบางคนก็มองเห็นร่างนั้นเปลี่ยนกระบวนท่าในมืออีกครั้ง เมื่อสัญลักษณ์ในมือเปลี่ยนไป เสาแสงพลังงานที่เหมือนจะมองเห็นได้ชัดก็ปะทุขึ้นพร้อมกับคลื่นพลังน่ากลัว ที่ทำให้คนมองรู้สึกถึงความขนพองสยองเกล้าคลื่นพลังน่ากลัวแผ่ออกไปข้างนอก ก็ราวกับมีเสียงหึมหำตามพร่าราวกับเทพเจ้าแว่วมา เทพพิโรธพาสวรรค์ บนยอดเขาขณะที่หลินต้งสำแดงคัมภีร์ต้าหว่างหวูและดูดซับพลังชีวิตในผืนดินเอาไว้ ชายชุดเทาที่กำลังหลับตานั่งฝึกยุทธตรงหน้าหอคอยก็สะดุ้งเบาบาง ดวงตาปิดสนิทเบิกกว้างพร้อมกับมองตรงหน้า ต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่มเริ่มแสดงสัญญาณเหี่ยวเฉาอย่างน่าประหลาด นี่มันจ้องมองภาพเหตุการณ์เบื้องหน้าก็ทำเอาหน้าผากยับย่นจากนั้นเขาก็กางมือเรียวบางออกแตะเข้าที่พื้นดินเขารู้สึกได้ถึงคลื่นพลังไหลเคลื่อนจากใต้พิภพก่อนจะรวมตัวกันไปยังในทิศทางหนึ่งซึ่งก็คือบริเวณที่จัดศึกชุมนุมวรยุทธ์ที่เชิงเขาวรยุทธ์แกกล้าจริงๆเขามีความสามารถอย่างแท้จริงชายชุดเทาพึมพำกับตัวเองเห็นชัดว่าไม่ใช่ตระกูลเว่ยที่จะมีวิชาแบบนี้ในเมื่อมีแบบนี้ก็น่าจะมาจากชายที่ท้าประลองด้วยกฎอสูรพอเกิดความคิดเหล่านี้ริ้วแสงก็ฉายวาบในส่วนลึกของดวงตาของเซินถูเจียรอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก ชายคนนี้น่าสนใจมากเขามีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเคร่งตูมเสาแสงเมื่อคือมาพุ่งสู่ชั้นเมฆเช่นเดียวกับเสียงกัปปนาสะเทือนไปทั่วบริเวณคลื่นพลังงานกระเพื่อมออกมาส่งผลให้ห้วงมิตินั้นแปรปรวนรอบด้านแววประหลาดใจและตกตะลึงฉายในดวงตานับไม่ถ้วนสายตาจับจ้องภาคแปลกพิกลบนท้องฟ้าสีหน้าของจอมยุทธหลายคนมืดครึ้มจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นต้นไม่น่าจะมีความสามารถถึงขั้นนี้ เจ้าหนุ่มนั่นน่าสะพรึงจริงๆสายตาจำนวนหนึ่งเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มเมื่อมองชายหนุ่มสูงโปร่งที่อยู่ในเสาแสงพลางเอ่ยพึมพำเขาสัมผัสได้ว่าการโจมตีที่หลินต้งทุ่มสุดตัวจะน่ากลัวเพียงใดชี้ชัดว่าเขาต้องการจบการประลองในกระบวนท่าเดียวจากการตัดสินใจของเขาจอมยุทธมากประสบการณ์บางคนไม่เห็นว่าเป็นเรื่องประหลาดแต่อย่างใดเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ทรงพลัง3คนด้วยความแข็งแกร่งที่เขามียิ่งลากเวลาให้ยืดเยื้อเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้นแต่จะเป็นการดีกว่าที่จะทุ่มพลังทั้งหมดในคราเดียวโดยวิชาที่ทรงพลังที่สุดและเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในครั้งเดียวในเวลานี้การโจมตีลองเชิงไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่พวกเว่ยเจินก็ไม่ได้รับมือด้วยง่ายๆสายตาเบนไปทางอีกฝั่งของลานประลองตอนนี้จากกระบวนท่าของหลินต้งที่แสดงออกมาก็ทำให้เกิดแววตกตะลึงบนใบหน้าของทั้งสามแต่อึดใจสีหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นทะมึงถึงพวกเขารู้ดีว่าถ้าแพ้กับหลินต้งแม้จะรวมพลังการเกียรติของพวกเขาก็คงป่นปี้ไม่มีเหลือ ต้องการใช้ชื่อเสียงของพวกข้าเป็นบันไดงั้นเหรอฝันเฟื่องไปแล้วเว่ยเจินขบฟันสีหน้าที่เปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียมและมืดครึ้มครู่ต่อมาสายตาก็เบนไปทางเฉินลั่วที่มีท่าทีดิ่งลงไม่ต่างกันและเอ่ยขึ้น พี่เฉินลั่วโจมตีเต็มกำลังเลยเถอะไอ้บ้านี่ไม่ธรรมดาแล้วพอเห็นปรากฏการณ์ที่หลินต้งสร้างขึ้นเว่ยเจินก็ถอนอาการทั้งหมดที่เคยดูถูกออกยิ่งกว่านั้นเขายังเข้าใจแจ่มแจ้งว่าไม่อาจจะสกัดการโจมตีนี้ได้เพียงลำพัง ตกลงเฉินลั่วพยักหน้าแม้ไม่อยากจะยอมรับแต่ต่อหน้าเสาพลังน่ากลัวที่ปกคลุมท้องฟ้าหลิวหวาดผวาก็ผุดขึ้นในใจของเขาทั้งสองมองหน้ากันรางชั่วร้ายก็ฉายผ่านใบหน้าคนหนึ่งดึงดาบออกมาอีกคนแกว่งหอกยาวพริบตาขึ้นยวนไร้ขอบเขตยิ่งใหญ่สองสายก็ปกคลุมรอบร่างทั้งคู่ คลื่นหยวนไร้ขีดจำกัดที่รายล้อมแปรเปลี่ยนเป็นพายุหมุนรุนแรงคลื่นหยวนเสียดสีกับอากาศจนเกิดเสียงเสียดแก้วหูที่ด้านข้างเว่ยหลี่ก็เร้าคลื่นหยวนในร่างจนถึงขีดสุดแม้ว่าคุณภาพของคลื่นจะด้อยกว่าเว่ยเจินกับเฉินลั่วแต่ขุมพลังเซิ่งเสวียงระยะต้นขั้นปลายสุดก็ยังเป็นคลื่นพลังงานที่น่าประหลาดใจไม่น้อย หลินต้งวันนี้ข้าอยากรู้นักว่าแกจะมีความสามารถอะไรที่กล้าจะเอาชนะเราได้ในกระบวนท่าเดียวเว่ยเจินชูดาบยักษ์ส่งเสียงคำรามก้องฟ้าประกายดาบว่องไวและดุดันสะท้อนในดวงตาคลื่นหยวนเกลี้ยวกราดพุ่งออกไปรวมตัวกันเหนือศีรษะก่อตัวเป็นภูเขาที่มียอดเป็นใบมีดคมกริบใบมีดส่องประกายในอากาศดูเหมือนจะมีพลังน่ากลัวที่สามารถพามิติออกจากกันได้ เทียบกับรัศมีล้นหลามของเว่ยเจินแล้วเฉินลั่วดูมืดครึ้มและชั่วร้ายกว่าตอนที่คลื่นพลังสีเทาดำม้วนตัวอยู่รอบร่างไอพลังก็ดูราวกับวิญญาณน่าสะพรึงไหลเข้าไปในหอกสีดำในมือเสียงกรีดร้องโหยหวนนับพันๆช่างน่ากลัวเกินบรรยายทุกคนเห็นว่าเว่ยเจินกับเฉินลั่วแสดงกระบวนท่าโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาชัดว่าพวกเขารับรู้เรื่องที่หลินต้งใส่ทุกอย่างลงไปในการโจมตีนี้ตราบใดที่พวกเขาสามารถสกัดกั้นได้หลินต้งก็จะต้องอ่อนแรงเนื่องจากข้อจำกัดของความสามารถและต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนหลินต้งรออยู่ในลำแสงแววตาเฉยเมยกระจายในดวงตาดำขลับเมื่อมองไปยังจอมยุทธทั้งสองที่ส่งรัศมีพลังออกมาปกคลุมทั่วท้องฟ้าที่ไกลออกไปครู่ต่อมากระบวนท่าในมือก็หยุดลงอย่างเงียบเชียบ ปัง ขณะที่ฝ่ามือของหลินต้งหยุดนิ่งมิติเบื้องหลังก็ระเบิดออกมิติเหลื่อมซ้อนดำมืดขยายออกมาภายในมองเห็นร่างเลือนลางราวกับว่ามาจากยุคโบราณและนำพาเจตจำนงอันน่ากลัวออกมาด้วยกลิ่นอายการต่อสู้นี้กระจายไปทั่วทุกมุมส่งผลให้ผู้คนนั้นรู้สึกขนหัวลุกชันชั่วขณะพวกเขาก็รู้สึกว่าในเลือดในกายนั้นเดือดพล่านความมุ่งมั่นนี้มีผลกระทบต่อหัวใจและจิตใจของพวกเขา โคกภายในมิติร่างที่ผ่านกาลเวลามาก็เงยหน้าคำรามก้องฟ้าเสียงคำรามมาพร้อมกับเพลิงพิโลกเนกอนันต์สะเทือนโลกาปังปังปัง เมื่อเสียงคำรามดังขึ้นคลื่นหยวนในโลกก็ขยายตัวปะทุกันในทันทีทันใดนั้นร่างก็ก้าวไปข้างหน้าฝีเท้าที่ย่างออกมาเหมือนจะทะลุผ่านช่องว่างมิติปรากฏสู่โลกแห่งความเป็นจริงตูมแต่ร่างดังกล่าวไม่สามารถฝ่าฟันขอบเขตระหว่างเวลาและมิติมาได้เมื่อเท้าก้าวออกมาข้างหน้าเจตนาต่อสู้ไม่สิ้นสุดก็ทบทวีคูณก่อตัวเป็นตราประทับแสงยักษ์เคลื่อนลงมาด้วยเสียงดังสนั่นทันใดนั้นฝ่ามือก็บดขยี้ลงบนร่างของพวกเว่ยเจินก่อนที่ตราประทับยักษ์ที่มาพร้อมกับเจตนาต่อสู้แรงกล้าจะสัมผัสถึงพื้นยอดเขาก็สั่นสะเทือนบนลานประลองเบื้องล่างพื้นดินในรัศมีพันลี้ยุบตัวลงฉับพลันจนเกิดหลุมดำยักษ์ ภูเขาแปรใบมีดตัดมันเว่ยเจินเงยหน้าขึ้นมองตราประทับเรือนรองที่ผ่านห้วงมิติลงมาด้วยสีหน้ามืดขรึมภายใต้คลื่นพลังน่ากลัวเส้นขนทั่วร่างของเขาลุกชันฉับพลันแววตาก็แข็งกร้าวมือทั้งคู่กำแน่นรอบด้ามดาบเสียงคำรามแผดก้องเขาฟันลงไปอย่างเกรี้ยวกราดปัง จังหวะการฟันของดาบทำให้ภูเขาที่ก่อตัวเหนือหัวเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรงยอดเขาหลักแตกออกเช่นเดียวกับรัศมีดาบไร้ขอบเขตกวาดผ่านท้องฟ้ายอดเขาระเบิดออกกลายเป็นภูเขาใบมีดที่มีความยาวหลายพันศอกอึดใจก็ฟันฉับลงบนตราประทับที่อัดแน่นด้วยพลังต่อสู้นั้นที่ด้านข้างเฉินลั่วก็ตะเบงเสียงก้องฝาม่านหมอกสีดำอัดแน่นไปด้วยอากาศรอบร่างใบหน้าวิญญาณแปลกประหลาดนับไม่ถ้วนผุดขึ้นบนผิวหอกเล่มยาวในมือคลื่นพลังชั่วร้ายและเยือกเย็นแผ่ออกมา หอกมารกลืนวิญญาณฝ่ามือของเฉินลั่วตบลงบนด้านดาบขณะที่พุ่งฝ่าอากาศม่านหมอกสีดำที่บิดเกลียวโดยรอบก็เปลี่ยนเป็นดาวตกสีดำจำนวนหนึ่งเจาะทะลุมิติและส่งเสียงหอนอย่างบ้าคลั่งพุ่งเข้าหาตราประทับสว่างเรืองรอง ฝ่ามือขึ้นข้างพิฆาตวานเบื้องหลังทั้งสองเว่ยหลี่เร้าคลื่นหยวนทั้งหมดเผยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีส่งแรงสะเทือนออกมาบ้าง ปังปัง การโจมตีกระบวนท่าสามประสานพุ่งผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ภายใต้สายตารุ่มร้อนจำนวนนับไม่ถ้วนและลมหายใจอันรัวเร็วก็ชนอย่างแรงกับตราประทับแสงที่ร่อนลงมาตูมทันทีที่เกิดการปะทะโลกทั้งใบดูเหมือนจะนิ่งเงียบต่อมาทุกคนก็เห็นคลื่นพลังที่เกรี้ยวกราดปะทุบนฟ้าอย่างบ้าคลั่งดูเหมือนภูเขาไฟระเบิดราวาก็ทะลุขึ้นไปบนชั้นฟ้าเสียงดังสนั่นน่าสะพรึงกลัวพลังงานบ้าคลั่งกวาดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ส่งผลให้จอมยุทธบางคนที่ลอยอยู่บนอากาศถูกลูกหลงพวกเขากระอักเลือดออกมาก่อนจะถลาลงมาอย่างทุลักทุเลผู้อาวุโสสี่ตระกูลลงมือในทันทีคลื่นหยวนแผ่ออกมาเป็นม่านพลังป้องกันที่นั่งของคนในตระกูลเอาไว้มีเพียงวิธีนี้ที่จะทำให้พวกเขารอดจากอาการบาดเจ็บได้แต่นั่นก็ยังเกิดเสียงแสบแก้วหูเมื่อมวลพลังงานปะทะที่ม่านพลังทำเอาสีหน้าของคนจำนวนมากเปลี่ยนไปถ้าการโจมตีนี้ซัดเข้าที่ร่างของใครสักคนคนคนนั้นคงไม่เหลืออะไร พลังงานที่หลงเหลือพร่านอย่างบ้าดีเดือดคงอยู่นานหลายวินาทีก่อนค่อยๆสลายตัวยามนี้ยอดเขาทั้งลูกพังราบเป็นหน้ากองคนโชคร้ายหลายคนที่ถูกลุกหลงมีสภาพสะบักสะบอมดูน่าอนาถยิ่งนักความวุ่นวายคงอยู่ชั่วขณะก่อนที่สายตาจะหันขวับไปบนท้องฟ้าพวกเขารู้ผลการประลองต้องการจะรู้ผลการประลองในครั้งนี้ สายตาร้อนรุ่มรวมตัวกันบนท้องฟ้าต่อมาพวกเขาก็เห็นร่างคนสี่คนยืนเผชิญหน้าไกลออกไป อึก ภายใต้สายตาที่รวมตัวกันเว่ยหลีเป็นคนแรกที่กระอักเลือดก่อนที่เสื้อผ้าบนร่างจะระเบิดเลือดสดทะลักออกมาจากรูขุมขนพร้อมกับร่างร่วงมนพื้นเป็นคนแรกรัศมีพลังอ่อนจางมากเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสพอสมควร เป็นไปได้ไงเส้นผมของเว่ยจนยุ่งเหยิงกระจัดกระจายทั่วบ่าเลือดอาบไปทั่วหน้ามือทั้งคู่กำรอบด้ามดาบสั่นไหวขณะที่เลือดหยดลงจากปลายดาบตอนนี้ดวงตาที่เคยมืดครึ้มและดุดันกลับฉายแววหวาดผวาไม่อยากจะเชื่อเขาไม่เชื่อจริงๆว่าถึงพวกเขาจะรวมพลังกันแล้วหลินต้งก็ยังบีบให้พวกเขาอยู่ในสภาพนี้ได้ ข้างเว่ยเจินมือของเฉินลั่วยังคงกำดาบรอบหอกยาวกำรอบหอกยาวนะแต่ร่างสั่นเทิมบ่งบอกให้รู้ว่ากำลังภายในร่างไม่ได้สงบเลยดวงตาดำขลับของหลินต้งจ้องมองทั้งสองก่อนที่เสียงทุ่มลึกจะดังออกจากร่างของเขาขณะที่มีบาดแผลฉกรรจ์สองรูระเบิดบนแขนแต่เขาก็ทำได้เพียงเหลือบตามองอาการบาดเจ็บก่อนจะละสายตาจ้องมองอย่างเฉยเมยไปที่ชายสองคนที่ยืนอยู่บนอากาศเบื้องหน้า พวกเจ้าแพ้แล้วเสียงราบเรียบดังจากปากของหลินต้งช้าๆอึก สิ้นเสียงเว่ยเจินกับเฉินลั่วก็กระอักเลือดใหญ่ออกมาอีกคำรอยแตกพาดบนผิวอาวุธรังสีมนแสงลงเป็นอย่างมากยามที่พวกเขากระอักเลือดออกมาก็ดูราวกับนกปีกหักล่วงหล่นบนท้องฟ้าอย่างไร้จุดหมายริ้วเลือดแดงฉานลากผ่านในอากาศภายใต้ความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วภูเขาร่างทั้งสองกระแทกพื้นอย่างหนักหน่วงแรงมหาศาลของการดิ่งลงมาจากสร้างรอยแตกขนาดมหึมาบนพื้น เสียงสองเสียงกระแทกพื้นสนั่นทั่วบริเวณก็เงียบกริบราวกับป่าช้าสายตานับไม่ถ้วนมองร่างที่โชกเลือดทั้งสองก็อ้าปากค้าง ท่านประกาศผลได้หรือยัง ความเงียบปกคลุมไปทั่วภูเขาหลินต้งยืนอยู่บนอากาศมือสั่นเทาปาดรอยเลือดบนแขนอย่างเงียบๆจากนั้นก็เบนสายตาไปทางตัวแทนของตระกูลเส้นถูพร้อมกับคำถามราบเรียบที่ดังออกมาท่ามกลางความเงียบงัน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่5เรียบร้อยแล้วนะครับแหมใช้คัมภีร์ต้าวางหมูไปสักหนึ่งดอกแหมแต่ยังเหลืออีกหลายวิชานะที่ยังไม่ได้โชว์นะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
万千的锤炼，洒下热血，滚烫如火，执着过，不问结果。握紧的双拳，逆流而上，且看风起云落。